เปตการีธิดาลูกสาว นายช่างหูก นางเปตการีเป็นธิดา ของนายช่างหูกแม้ว่านางจะอายุเพียงสิบหกปีแต่ก็ได้หมั่นเจริญ มรณสติ ตามพุทธโอวาทตลอดทั้งกลางวันกลางคืน เป็นเวลายาวนาน ถึงสามปี นางได้มีโอกาสเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าอีกครั้ง ในครั้งนี้พระพุทธองค์ทรงถาม คำถามว่า เปตการี เธอมาจากไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้า เธอจักไปณที่ไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้า เธอไม่ทราบหรือ ทราบพระเจ้าข้า เธอทราบหรือ ไม่ทราบพระเจ้าข้า เป็นคำถามที่ มหาชนพากันโพธนา ว่านางพูดคำไม่สมควรกับพระพุทธองค์ และจริงแล้วพระพุทธองค์ทรง ตั้งใจอาศัยนางเพื่อให้สาธุชน เป็นอันมากได้มีโอกาสฟังปัญหาธรรม จึงได้ตรัส ถามคำถามกับนางและได้ ทรงเฉลย ให้มหาชนได้คลายความสงสัยว่าคำถามที่พระองค์ถามนั้นแท้จริงหมายถึงว่า เธอมาจากไหนจึงเกิดแล้วในที่นี้ เธอ จากไปโลกนี้ แล้วจะเกิดในที่ไหน เธอไม่ทราบหรือว่าเธอจะต้องตาย เธอทราบหรือว่าจะตายเมื่อใด ครั้นเมื่อจบ พระธรรมเทศนานาง เปต การี ก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล จากนั้นนางได้ถือกระเช้า หลอดด้ายไปให้บิดาที่โรงทอหูกแล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันนางถูกบิดาของนางซึ่งตกใจตื่น เอาไป ฟืมกระแทกเข้าไปที่อกนางจนสิ้นใจตายแต่ด้วยใจที่ผ่องใสเพราะเจริญ มรณสติอยู่เนืองนิด ทำให้นาง ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตฝ่ายบิดาของนางเมื่อเห็นลูกตายดังนั้น ก็เศร้าโศกเสียใจสุดประมาณเดินไปสู่สำนักของพระศาสดาหวังให้ พุทธองค์ช่วยคลายความโศกเศร้า เมื่อคลายแล้วก็ทูลขอบรรพชาเพียงไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผล ชีวิตของคนเราล้วนต้องการความสุขสมบูรณ์แห่งชีวิต ปรารถนาแต่ความสุขไม่อยากได้ความทุกข์เลย แต่การที่เราจะได้ความสุข และความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นก็เพราะมา จากการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา อย่างต่อเนื่อง ชีวิตที่เอาจริงจัง กับการสร้างบารมีย่อมเป็นหนทางที่สดใส แน่นอนกว่าหนทางอื่นๆ คนทั่วไปมักไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการเจริญภาวนา ทั้งนี้อาจเป็นเพราะยังไม่ เห็นถึงประโยชน์ที่สำคัญ แต่ถ้าคนเราได้เข้าไปสัมผัสความสุขและความสงบ ทางใจอันปราณีตยอดเยี่ยมกว่าเศษแห่งความสุข ที่ได้ จากการดื่มเที่ยวแล้ว เราคงจะไม่แสวงหาสิ่งอื่นๆ ในอดีตมีหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงชาวบ้าน แต่เพราะความที่เธอตั้งใจปฏิบัติธรรม อย่างยิ่ง เนื่องเพราะได้รับความสุขจากการปฏิบัติ ถึงแม้เธอจะเป็นเพียงลูกสาวคนทอผ้า แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับเธอเป็นพิเศษ แม้ในหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านจะมีแต่เธอเท่านั้น ก็เอาจริงเอาจัง พระพุทธองค์ก็ทรงเดินทางมาไกลเพื่อโปรด ให้เธอเพียงคนเดียว ย้อนไป ในครั้งอดีตกาลเมื่อครั้ง ที่พระศาสดาเสด็จไปโปรดมหาชนณเมือง อารวี พุทธศาสนิกชนชาวเมืองอารวีทั้งหลายคิดว่า ในการนี้เป็นบุญลาภของเรา แล้วหนอที่จะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญ อันเลิศ จึงได้พากันถวายทานแด่พระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ในเวลาเสร็จภัตกิจพระบรมศาสดาทรงทำอนุโมทนาและตรัสสอนให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตว่า ท่านทั้งหลายจงเจริญมรณะ สติอย่างนี้ว่าชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ความตายของเราแน่นอนเราพึงตายแน่แท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตของเรา ไม่เที่ยงความตายแต่ความตายนั้นเที่ยง ก็มรณะอันชนทั้งหลาย ได้ไม่เจริญแล้วในการ ที่สุด ชนทั้งหลายนั้นย่อมถึงความสะดุ้งร้องอย่าง ขลาดกลัว อยู่ทำกาละเหมือนบุรุษ เห็นอสรพิษแล้วกลัวฉะนั้น ส่วนมรณะอันชนทั้งหลายได้เจริญแล้วชนทั้งหลายนั้นย่อมไม่สะดุ้ง ใน กาลละที่สุด ดุจบุรุษเห็นอสรพิษ แต่ไกลเทียว แล้วก็เอาท่อนไม้ เขี่ยทิ้งไปยืนอยู่ฉะนั้นเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย พึงเจริญ มรณสติเถิด ในครั้งนั้น มีนาง เปต การีซึ่งเป็นธิดาของนายช่างหูก คนหนึ่งมีอายุสิบหกปีได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้วก็คิดว่าโอ ธรรมดาถ้อยคำของคำ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เราควรเจริญ มรณะสติ นับตั้งแต่วันนั้นนางก็หมั่นเจริญ มรณสติตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ตามที่พระพุทธองค์ตรัสแนะนำ เวลาผ่านไปสามปีนางยังคง เจริญมรณสติสม่ำเสมอ อยู่มาวันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจ ดูโลกในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นนาง เปตการีนั้น เข้ามาในค่ายพยานพระองค์ทรงใคร่ครวญว่า เหตุอะไรหนอ ทรงทราบว่านางเปต การีนี้เจริญ มรณสติมาเป็น ระยะเวลาสามปีตั้งแต่วันที่ฟังธรรมเทศนาจากเราบัดนี้เราจะไป ในที่นั้น แล้วทำปัญหาสี่ข้อกับนางเมื่อนางตอบคำถามเราจัก ให้สาธุการและในเวลาจบภาษิตคาถา นางเปสกาลีนั้น จักตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนา นั้นจะมีประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมากเพราะอาศัยนาง เปสกาลีนั้น ดังนี้แล้วพระบรมศาสดาพร้อมภิกษุ ห้าร้อยรูปจึงเสด็จออกจากเชตวันมหาวิหาร มุ่งสู่อัคคาละววิหารณเมืองอาลวี อันเป็นที่อาศัยของนางเปตการีชาวเมือง อาล วีทราบว่า พระศาสดาเสด็จมาแล้ว จึงไปวิหาร และทูลนิมนต์พระพุทธองค์ส่วนนางเปสการี ทราบการเสด็จมาของพระศาสดา ก็มีใจยินดีว่า ข่าวว่าพระ มหาโคดมพุทธเจ้าพระบิดาผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นพระอาจารย์ ผู้มีพระพักตร์ดังพระจันทร์เพ็ญของเราเสด็จมาแล้ว นางนึกในใจว่าพระศาสดาผู้มีวรรณะดังทองคำที่เราเคยเห็นเมื่อสามปีก่อน และในวันนี้เราจักได้เห็นพระสรีระซึ่ง มีวรรณะดุจทองคำและฟังธรรมอันเป็นโอวาท ซึ่งเป็น ซึ่งมี โอชะอันไพเราะของพระบรมศาสดาอีกครั้ง แต่ในวันนั้นบิดาของนางเปสการีต้องออกจากบ้านเพื่อไปที่โรงหูก และได้สั่งลูกสาวไว้ว่าลูกเอ๋ย พ่อกำลังทอผ้าสาดกของคนอื่นอยู่ เพิ่งจะทอได้ประมาณหนึ่งคืบเท่านั้น แต่ตั้งใจจะทอผ้านั้นให้เสร็จภายในวันนี้ลูกจงกรอด้ายดอดแล้วนำมาให้พ่อ โดยเร็วนะ ฝ่ายนาง เปตการีคิดว่า เราใคร่จะฟังธรรมของพระศาสดาแต่บิดาสั่งเรา ไว้อย่างนี้เราจะฟังธรรมของพระศาสดาหรือจะกรอด้ายหลอดแล้วนำไป ให้แก่บิดาก่อนดี หากเรา ไม่นำด้ายหลอดไปให้บิดา อาจตีเราได้เอาละ เราต้องกอด้ายหลอดให้บิดาเสร็จก่อนแล้วค่อยไปฟังธรรม เมื่อตัดสินใจดังนี้นางจึงกรอด้ายหลอด อยู่บน ตั่งโดยไม่ได้ออกไปถวายภัตตาหารแด่ พระบรมศาสดาเหมือนคนอื่นๆ ขณะนั้นชาวเมืองอารวีได้ถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดาแล้ว จึงยืนอยู่ณที่ควร ส่วนข้างหนึ่งเพื่อรอฟังพระธรรมเทศนาแต่ทว่าพระศาสดายัง คงประทับนิ่งรอธิดา ของนายช่างหูกอยู่ ด้วยทรงดำริว่าเราอาศัยกุลธิดาใด มาแล้ว สิ้น ทางเดินสามสิบโยชน์กุลธิดานั้นไม่มีโอกาสแม้ในวันนี้ เมื่อกุลธิดานั้นได้มีโอกาสมาแล้วเราจะทำอนุโมทนา กล่าวกันว่า ในเวลาที่พระพุทธองค์ทรงประทับนิ่งอยู่ใครๆ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกย่อมไม่อาจ เพื่อจะทูลอะไรอะไรกับพระศาสดา ผู้ทรงนิ่งอย่างนั้นได้ พระนางเปตการี เมื่อ รอด้ายหลอดเสร็จก็ใส่ในกระเช้าแล้วรีบนำไปให้บิดา แต่ระหว่างทางเมื่อมาถึงสถานที่ชาวเมืองถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดา และพระ ภิกษุสงฆ์ นางจึงชะเง้อ มองหาพระพุทธองค์ขณะนั้นพระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตร มายังนางเปตการีนั้น ด้วยทรงดำริว่า นางเปตการีนี้เมื่อไปจากที่นี้ จะต้องทำ กาละ กิริยา อย่างปุถุชนแล้ว จักเป็นผู้มีคติไม่แน่นอนแต่เมื่อมาสู่สำนักของเรานางจะได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วจักเป็นผู้มี คติแน่นอน และได้เกิดในดุสิตวิมาน นางเปตการีเห็นพระพุทธองค์ทอดพระเนตรมาที่ตนดังนั้นจึงวางกระเช้าหลอดได้ แล้วรีบเข้าไป เฝ้าพระบรมศาสดาทันทีเมื่อถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควร ข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระบรมศาสดาได้ตรัสถามธิดาช่างหูกว่า เปตการี เธอมาจากไหน นางตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าข้า พระศาสดาเธอจักไปไหนณที่ไหน เธอจักไปณที่ไหน เปต การีไม่ทราบพระเจ้าข้าพระศาสดาเธอไม่ทราบหรือ เปตการี ทราบพระเจ้าค่ะพระศาสดาเธอทราบหรือ เปตการีไม่ทราบพระเจ้าค่ะ หลังจากพระบรมศาสดาตรัสถามและนางเปตการีก็ได้ตอบดังนั้นมหาชน โพธนาว่าผู้หญิงเจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดู ธิดาช่างหูกนี้ ธิดาของช่างหูกนี้ พูดคำ อันไม่สมควรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเธอมาจากไหนธิดาของช่างหูกนี้ควรตอบว่า มาจากเรือนของช่างหูกและเมื่อพระพุทธองค์ตรัสว่าเธอจะไปไหน นางก็ควรกล่าวว่าจะไปโรงทอของช่างหูกมิใช่หรือ พระศาสดาทรงกระทำมหาชนให้เงียบเสียงแล้วตรัสถามว่าเปตการีเมื่อเรากล่าวว่ามาจากไหนเพราะเหตุไรเธอจึงตอบว่าไม่ทราบ เปตการีตอบว่า พระเจ้าค่ะ พระองค์ย่อมทรงทราบที่หม่อมฉันมาจากเรือนช่างหูก แต่พระองค์เมื่อตรัสถามว่าเธอมาจากไหน ย่อมหมายถึงว่าเธอมาจากที่ไหนจึงเกิดแล้วในที่นี้แต่หม่อมฉันไม่ทราบว่าเรามาจากไหนจึงมาเกิดในที่นี้ ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุเป็นครั้งแรกแก่นางเปตการีว่าดีละดีละ เปตการีปัญหาที่เราถามเธอแล้วนั่นแลเธอตอบได้ถูกต้อง และเหตุใดเมื่อเราถามว่าเธอจะไปณที่ไหน เพราะเหตุไร เธอจึงกล่าวว่าไม่ทราบ เปตการีทูลว่าพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบดีว่าหม่อมฉัน ผู้ถือกระเช้าได้หลอดกำลังเดินไปยังโรง ของช่างหูก แต่การที่พระองค์ถามเช่นนี้ย่อมหมายถึงว่าเธอไป จากโลกนี้แล้วจะเกิดในที่ไหน ก็หม่อมฉันจุติจากโลกนี้แล้วย่อมไม่ทราบจักไปเกิด ในที่ไหนพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุแก่นางเป็นครั้งที่สอง ว่าปัญหาอันเราถามแล้ว นั้นแล เธอตอบได้ถูกต้อง เพราะเหตุไร เมื่อเราถามเธอว่าไม่ทราบหรือเธอจึงกลับ ตอบว่าทราบ เปตการีพระเจ้าข้าหม่อมฉันย่อมทราบ ภาวะคือความตายของหม่อมฉันเท่านั้น ด้วยเหตุนั้นจึงกราบทูลอย่างนั้น ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการ แก่นางเป็นครั้งที่สามว่า ปัญหาอันเราถามแล้วนั้นแลเธอตอบได้แล้ว เพราะเหตุใดเมื่อเราถามว่าเธอย่อมทราบหรือ เพราะเหตุไรเธอจึงตอบว่าไม่ทราบ เปตการีหม่อมฉันย่อมทราบแต่ภาวะคือความตายของหม่อมฉันเท่านั้นพระเจ้าข้าแต่ไม่ทราบว่าจักตายใน เวลากลางวัน กลางวัน กลางคืนกลางวันหรือเวลาเช้าเป็นต้น ในการ ละชื่อโน้นเพราะเหตุนั้น จึงพูดอย่างนั้น ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการ ครั้งที่สี่แก่นางว่าปัญหา อันเราถามแล้วนั่นแลเธอตอบไปได้ แล้วตรัสเตือนพุทธบริษัททั้งหลายว่าพวกท่านย่อมไม่ทราบ ถ้อยคำ ชื่อที่ มีประมาณเท่านี้ ที่นางเปตการี กล่าวแล้วย่อมโพธนาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะจักษุคือปัญญาของชนเหล่าใดไม่มีชนเหล่านั้นเป็นดุจคนตาบอดทีเดียว จักษุคือปัญญาของชนเหล่าใดมีอยู่ ชนเหล่านั้นนั่นแล เป็นผู้มีจักษุดังนี้แล้วจึงตรัส ว่า สัตว์โลก นี้เป็นเหมือนคนตาบอด ในโลกนี้น้อยคนนักจะเห็นแจ้ง น้อยคนนัก จะไปในสวรรค์เหมือน นกหลุดแล้ว จากข่าย ซึ่งมีน้อยฉะนั้น ในเวลาจบเทศนานางเปตการีได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลณในที่นั้นเอง จากนั้นนางเปตการี ได้ถือกระเช้าหลอดด้ายไปให้บิดาที่โรงทอหูก เมื่อไปถึงก็น้อม กระเช้า หลอดด้ายเข้าไปให้บิดาซึ่งกำลังหลับอยู่ ขณะนั้นเองกระเช้า หลอดด้ายได้ไปกระทบ กับปลาย ฟืมสำหรับทอผ้าทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมาบิดาของนางจึงตื่นขึ้นแล้วเอามือ กระชาก ฟืมด้วยความตกใจ ปลายฟืมได้กระแทกเข้าไปที่อกของนางเปตการีเข้าอย่างจังจนล้มลงและสิ้นใจตาย แต่ด้วยใจผ่องใส เพราะเจริญ มรณสติอยู่เนืองนิจทำให้นางเปสการี ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตในทันที ฝ่ายบิดาของนางเปสการีเมื่อเห็นลูกนอนตายจมกองเลือดก็เกิดความ เศร้าโศกเสียใจสุดประมาณเขาร้องไห้อย่าง หนักและคิดว่า ผู้อื่นคงไม่สามารถทำให้ ความโศกเศร้าของเราดับลงได้เขาจึงเดินไปสู่สำนักของพระศาสดาแล้ว เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ให้ทรงทราบแล้วกราบทูลว่า ขอพระองค์ ยังจงยังความโศกของข้าพระองค์ให้ ดับด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงปลอบเขาแล้วตรัสว่าเธออย่าเศร้าโศกไปเลย เพราะน้ำตาของเธอที่ไหลออก ในเวลาที่ธิดาของเธอตายในสังสารวัฏนั้นมีปริมาณ มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ดังนี้แล้ว จึงตรัสสอน อนะมะตักขสูตร อันเป็น พระสูตรที่ว่าด้วยการเวียนว่ายตาย การเวียนตายเวียนเกิดของชีวิตในสังสารวัฏ เมื่อนายช่างหุกได้ฟังดังนั้นจิตก็คลาย ความโศกเศร้า จึงทูลขอบรรพชากับพระศาสดา แต่หลังจากอุปสมบทแล้วก็ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมเพียงไม่นานก็ได้บรรลุ อรหัตผล เส้นทางสวรรค์ย่อม ปิดเสมอสำหรับผู้ที่ทำความดี ถึงแม้คนในโลกจะเชื่อเรื่องนรกสวรรค์หรือไม่ก็ตาม โลกก็ยังดำเนินไปตามธรรม อยู่อย่างสม่ำเสมอ คือผู้ที่ทำความดีมีใจที่ผ่องใสย่อมไปสู่สวรรค์เสวยสุขอันยาวนาน ผู้ที่ทำ เลวก็ย่อมต้องตกนรกเสวยทุกข์มหันต์เหมือนตกไปในหม้อน้ำร้อนฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงสรุปถึงเรื่องนี้ไว้ใน อรัตถวิ ริยสูตรว่า มาตุคามผู้ปรารภความเพียร ทำห้าประการประกอบด้วย หนึ่งมีศรัทธา สองมีหิริ สามมีโอตตัปปะ สี่มีความเพียร ห้ามีปัญญา ดังนั้นในชีวิตของเรา ควรให้โอกาสตนเองในการสร้างบารมีสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม ด้วยการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ไม่ควรคิดว่าตัวของเรามีฐานะต่ำต้อยหรือมีเวลาน้อย แต่ควรคิดว่า เราจะใช้เวลาที่เหลืออย่างไรในการพัฒนาตนเอง ให้ดีขึ้นทุกๆหมั่นเตือนตัวเองอยู่เสมอ เพราะใครจะได้รู้ได้ จะรู้ได้ความตายมาถึงเราเมื่อไร เพราะคนเราตาย ตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ก็มีตายตั้งแต่เด็กก็มี หรือยังไม่ทันแก่ตายซะก่อนก็มี แก่แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงนอนหลับไปอาจจะไม่ลุกขึ้นมาดูโลกอันสวยงาม ใบนี้ ดังนั้นจึงควรเร่งตัวเอง ทำชีวิตให้มีคุณค่าสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างธิดาสาว ดังนั้น จึงควรเร่งตัวเองทำให้ชีวิตมีคุณค่าสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างธิดาสาวทอผ้า ผู้ไปสู่สวรรค์ด้วยกายธรรม พระโสดาบัน